รายการแรกรายการที่1นี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับไฟก่อนนะ จะได้ชัดๆกันนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ รายการแรกรายการที่1นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สภาพดีสภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่1นะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนนะคะ ปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่1เนี่ยนะคะ รายการที่1ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2 รายการที่2นี้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ว ปี 2459 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ว ปี 2459 สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่า ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพยังดูดีนะคะ ขอบข้างสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้ รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการที่2 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยค่ะ องค์นี้เนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆร่อนๆนะคะ เนื้อดินก็แห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดินแห้งๆสวยๆรักร่อนๆนะคะพี่ขา ด้านหลังจะติดเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ 300 บาทรายการที่4รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5 เป็น เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบกุติดเม็ดแร่ด้านหน้ามา2เม็ดนะคะแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะมีติดเม็ดแร่มานะคะพี่ขาองค์นี้เหรียญนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองสวยค่ะ สภาพดีเคยผ่านการใช้งานมาติดเม็ดแร่มา2เม็ดแบบนี้นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุนะคะพี่ขาสวยๆเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาทค่ะรายการที่5เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่5ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่6เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ ไม่ทราบกุนะคะพี่ขาไม่ทราบกุ รู้แต่ว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เส้นด้ายนะคะเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะด้านหลังปั๊มตาเจดีย์สีแดงแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีการปั๊มตาเจดีย์นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะไม่ทราบกุสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่6 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะรายการที่6พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย300 บาทนะคะรายการที่6ค่ะ เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวปี2469นะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะตัวเหรียญเป็นปี2469เนื้อทองแดงลงดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเขียนว่าวัดหลักสี่ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะเนื้อทองแดงรมดำสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สภาพนะคะเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย สวยๆนะคะสวยๆ สภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำรายการที่7 300 บาทนะคะ300 บาทค่ะรายการที่7เหรียญหลวงปู่ขาวเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้300 บาทนะคะรายการที่7รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8นี้นะคะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขาแต่เห็นว่าเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าเป็นเหรียญคอน้ำเต้าค่ะ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อสีทองมาแบบนี้เลยนะคะมีน้ำหนักนะองค์นี้ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะมีน้ำหนักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นสมเด็จพระปิดลันนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าองค์นี้เป็นพระปิดลันพิมพ์เล็กนะคะ นะ เป็นพระเนื้อผงลาดำขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สมเด็จพระปิดลันพิมพ์เล็กนะคะ สีสวยแบบนี้เลยคราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 สมเด็จพระปิดลันเนื้อผงนะคะ เป็นพิมพ์เล็กคราบลาดำมวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ 300 บาทรายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้งนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2521 นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2521 สวยๆ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปตาเปาะเจาะอะไรนะ จปลนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะพี่ขา ขอบข้างสีสวยค่ะ ขอบข้างสีสวย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 10 พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีกันทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นรอยแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน สวยๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พิมพ์นั่งพานสวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 12 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2521 ค่ะ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญเป็นเหรียญจังหวัดสุรินทร์นะคะ วัดบูรพารามเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวยๆสภาพดีปี 2521 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 13 300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ คราบลาดำเห็นชัดเจนเลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพใช้ คราบลาดำสวยๆนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้จะมันๆนะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คราบลาดำทั่วทั้งองค์แบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นะคะ เหรียญนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่ออกวัดพวงมาลัยนะคะ เหรียญนี้ไม่แน่ใจชื่อเหรียญนะคะ เนี่ยนะ ออกวัดพวงมาลัยค่ะเหรียญนี้เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้เป็นยันนะคะ ด้านหลัง ยันสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เหรียญสวยนะคะ เหรียญสวย ออกวัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ขา300 บาท รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหลังตันแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 เหรียญเนื้อชินนะคะ 300 บาทรายการที่ 16 ค่ะ สวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ 300 บาทรายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่นะคะ เนี่ยนะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ติดเม็ดแร่เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เนี่ยนะคะ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สภาพดี สภาพใช้ ติดเม็ดแร่สวยๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท จอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่นะคะ เก่าๆสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อโลหะเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง เหรียญหลวงพ่อลุ่งเป็นเนื้อสีเงินสีสวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเขียนปี 2484 ค่ะ ยันสวยๆสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง รายการนี้นะคะเป็นรายการที่18 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งเป็นเนื้อสีเงินนะคะสวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ตัวเหรียญเป็นปี 2484 รายการที่ 18 นี้ 300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพเก่าเก็บเลยองค์นี้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 19 300 บาทค่ะรายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 ค่ะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ ตะกรุดนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆเก่าๆด้านในเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านในเก่าๆแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะพี่ขา300 บาทนะคะรายการที่ 20 ตะกรุดนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ300 บาทนะคะรายการที่ 20 ค่ะ เนี่ยนะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระพรหมนะคะเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะขอบข้างสวยๆ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่ 21 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้300 บาทนะคะรายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 22 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เก่าๆเขียวๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบ องค์พระเก่าๆเขียวๆนะคะสภาพใช้แบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะรายการนี้ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 22 รูปหล่อหลวงพ่อทบเก่าๆเขียวๆนะคะเนื้อเขียวสวยสภาพดีสภาพใช้แบบนี้300 บาทนะคะรายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงปกทุกรายการเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปกันทุกรายการเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนไม่ทราบกุค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำๆนะคะ จะเป็นคราบลาดำฝังในเนื้อพระเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมรัดกรอบแบบนี้ค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการที่ 23 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ เป็นพระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบลาดำฝังในเนื้อพระชัดเจนเลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆ รายการที่ 23 300 บาทนะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ องค์นี้ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆสวยๆแห้งๆเลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 24 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญแซยิดนะคะ เหรียญแซยิดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญแซยิดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญแซยิด เนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ เหรียญแซยิดเป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ พระกิ่งอุปคุตเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการนี้ รายการที่ 26 300 บาทนะคะ เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆแบบนี้สภาพผ่านการใช้งานมา ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังสวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพใช้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 27 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 พระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ 300 บาท รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เหรียญพระพุทธเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้กันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะ กันน้ำได้ ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว 300 บาทนะคะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะ